เจ็บ เจ็บ Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song, make it better. Remember you love. โอเค สวัสดีค่ะ เรามาเจอกับ ChickyPie อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีแต่งหน้าไปผับกัน เพราะว่าที่จะมาสอนหรือว่าจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าแบบ ChickyPie เนี่ย ไม่อยากให้คุณอะดูน่าเกลียดแล้วทุกคนมองคุณแบบ เฮ้ย คนนี้แต่งหน้าพิเรนว่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้องใช้กระดาษทิชชู่ล้างเครื่องสำอางเราออกให้หมดก่อนนะคะ ถ้าไม่มีกระดาษทิชชู่ใช้นี่เลย ผ้าลอง ขยี้ตาออกให้หมดเลย ขยี้ใช้สี แต่ว่าเราไม่ต้องใช้พู่กัน เพราะว่ามันจะเข้าตา หรือเพื่อป้องกัน แต่ดิฉัน ChickyPie นะคะ ใช้มือ ใช้นิ้วมือนี้เลย นี่ปาดอย่างนี้ เห็นไหมสองข้างเลย แล้วใส่สีเยอะๆ เพื่อให้ผู้ชายมองตาเรานะคะ แล้วก็เอาเพื่อให้เป็นสีฟ้าข้างในตา ใส่ในตานะแล้วเป็นเหมือนเป็นคอนแทคเลนส์ ดูนี่ พูดเข้าไป เจ็บ เจ็บ โอเค ใส่เข้าไป ใส่ตาเยอะๆ นี่ดูตาตาจะหวาน แล้วเราก็จะดูเซ็กซี่ที่สุดในโลกเลย แล้วก็ เราไม่ต้องใช้ บลัชออนสำหรับปัดแก้มนะคะ เราใช้ลิปสติกทำอย่างนี้ เพื่อให้เป็นคนสวย เห็นไหมคะ สวย เราใช้มือทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็ลิปสติกทาเข้าไป ทาเข้าไปให้แดงเลย เอาแรงๆ แล้วทีนี้ก็เหลือเขียนคิ้ว เสร็จแล้ว เรามาเขียนคิ้วกัน นี่สวยไหม สวยไหม เขียนเลย นี่ เราจะดูสวยที่สุดในโลก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
This beat, this beat, this beat, this beat is sick. Let's have some fun. This beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.